สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix สอง Moment เย้สำหรับการส่องโมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ใครคิดถึงคู่นี้กันบ้างเอ่ยกับต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับทุกคนก็ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับทุกคนดูเราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วนะครับก็เป็นอีกคู่ที่สองที่แล้วแล้วมิกรู้สึกว่าโหเขาเหลือแค่แบบ จัดงานแต่งจดทะเบียนสมรสกันมีลูกมีหลานเท่านั้นเองสำหรับคู่นี้นะครับผมก็มาหาทุกคนเดี๋ยวเป็นยังไงเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับมีคิดว่าน่าจะมีโมเมนต์อีก หลากหลายให้เราได้ดูกันนะครับเพราะว่าคู่นี้เขาแบบ top form ตลอดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เช่นเคยเลยครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะครับแล้วก็มีขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของ account ทุกๆคลิปเลยนะครับก็มาหาเริ่มกันเลย เอ๊ะ แฟนกันเหมือนกัน คือ อ๋อมีความซนมีความเละมีความแบบมองไอ้น้องหุ่นยนต์อันเนี้ย แมวจิ๋วอยากได้ของมองตามไม่กระพริบเลยอ๋อเอ็นดูแมวจิ๋วชิบเป่งเลยหนูอยากได้ ตายไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวนะนี่คือ AirPods Look ของ ออฟโรดเหรอเอ้ยของต้าอูเหรอ ทุกวัน นั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน เพลงอะไรฮอตฮอตอ่ะ อ๋อเพลงใหม่ใช่อู้ อู้ผมแค่แวบเดียวเองอ่ะ <laughs> แล้วแล้วเอ็นดูท่ามองอ่ะคือแบบ กุมมือแล้วมองตามคือแบบ หนูสนใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ <laughs> แล้วตาอู่คือ เป็น AirPods Look ที่แบบโอ้โหกาวใจเวอร์ แล้วเพลงดีมากเลยโอ้โห บล็อกแบ็กของเธอขาคนเดียว ว้า อีดูทำหน้า ขิงเวอร์ ยิ้มแบบเป็นยิ้มที่แบบแบบ ยิ้มแบบยิ้มมีความสุขเวอร์ แก ตอตอรอแรงมากประกาศแล้วว่าพาแฟนมาบ้านเอ๊ะ ยังไง อ๋อ เห็นคนมีความรักแล้วใจร้อนรุ่มเงี้ยน่ารักอ่ะ เราก็ร้อนเหมือนกันนะ อี ยบะ <laughs> พี่งอโอ้โหจังหวะบล็อกแบ็กถลายตัวนอนบนตังบล็อกแบ็ก บล็อกแบกบล็อกแบกทุกคนว่าใช่ไหม โอ้ ความเลื้อยความคลานมาโอ้ เคยหาดใหญ่ปะ จริง <laughs> อู้ใกล้มากอ่ะ นั่งอยู่ตรงไหนโอ้โหใกล้ใกล้มาก โอ้ เคยหาดใหญ่ คือลูกผมเรียบร้อยแรงน้อยนะฮะอย่าว่า อืม เขาเรียกว่า อยู่กับผู้ชายเปิดขวดน้ำไม่ได้ อยู่ที่บ้านคือ แบกโอ่งแบกไห ยกดัมเบลยกน้ำหนักได้ น้องอวดพี่เขินมันไอ้นั่นโอ้โห อวดแหวนเหรอ อี อวดแหวนน่ะ คุณเขา อี
จริงผมมีรูปเขาอีกเยอะเลยเขาไม่ยอมลง
ก็ถ่ายรูปให้เขาตั้งเยอะแต่เขาไม่ยอมลงสักทีอันเนอะก็เอามาลงเองเลยทนไม่ไหว ทนไม่ไหวใช่ไหมน่ารักขนาดนี้
นะ รูปแบบดีมากเลยอ่ะเขาเก็บเป็นสต็อกเปล่ามันมีอีกเยอะเลย
ก็รูปล่ารูปก่อนล่าสุด
รูปที่นอนอย่างนี้
เออ อ
เออีอ่า
เออ
มีมีเยอะมีเยอะมาก
ถ้าไม่ลงเดี๋ยวผมจะมาลงแหละ
เออลงเลยฮะ ความอยากอวดแฟนแหละว่า น่ารักขนาดนี้แฟนไม่ลงสักทีลงเองเลย
ผมมีรูปเขาตั้งแต่มหาวิทยาลัยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่าเมื่อก่อนลอยกระทงกับแก๊งเพื่อนเช็คเรตติ้งตามภาษาคนหล่อแต่ปีนี้ทำเป็นแล้วสินะเพราะมีหวานใจแล้ว
ยังไงครับ
ผมอะลอยกระทงกับแก๊งเพื่อนมาตลอด
อ๋อ
ลอยกระทงตอนมปลายใช่ไหมครับที่ชอบงานวัดนะเพราะว่า
ครับ
ลอยกระทงตอนมปลายเนี่ยผมก็ลอยกับเพื่อนจัดที่วัดหนองแขม
อ่า ครับ
อ่าเราก็จะขี่มอไซค์กันมาแล้วอ่าสิบกว่าคนอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ
โห
สมัยก่อนเรียกแบบเป็น
แก๊งใหญ่เวอร์
ติ้งนิดนึง
อ๋อ
น้องๆก็จะมีใครชอบพี่อู๋บ้างไหมวะ
เออ
เช่นเดียวกันฮะก็อยู่สดๆจนเช็คเรตติ้งมาจนมหาลัย
อ๋อ
เออ
มหาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มีจัดจัดลอยกระทงเหมือนกัน
งานลอยกระทงประจำปี
เช่นเดียวกันแค่เปลี่ยนกลุ่มแก๊งเพื่อนฮะ
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับผมเดินงานเกษตร
ก็ยังเช็คเรตติ้งที่กอเกษตรอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ว่า
ครับ
สองปีที่แล้วทำงานปีที่แล้วก็ทำงานแต่ว่าปีนี้ก็มีโอกาส
อ๋อจุดจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับจุดเปลี่ยน
<laughs> กรีดเสียงกรีดมาก่อนเลย
แบบว่าไม่ค่อยได้ไปลอยกับแก๊งเพื่อน
ก็เพื่อนไม่ว่าง
อ๋อ
ไม่จริงๆแล้วรู้สึกว่าเราเราก็แบบว่ามีที่อยากไปด้วยแล้วเขาก็มีคนแบบอยากไปลอยแล้วเราเขาก็ตามใจอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่าง
ครับ
โอ
เงี้ยพอคิดถึงช่วง้มปลายแล้วเราก็เลยอยากไปแบบไปคลองแถวบ้านเราเราก็เลยไปวัดม่วงครับเป็นคลองเส้นเดียวกับคลองบ้านผม
ครับ อ๋อ
ขับรถไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
แล้วแถวนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่ะอะไรผมไม่ได้ขับผมเป็นคนนั่งครับ
เออแล้วใครขับ
อ่าแล้วก็มีพาทีมงานไปทานข้าว
ไอ้รถที่ไปนี่ใช่รถออฟโรดหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นรถเบนซ์ครับ
<laughs>
อ๋อ
อีแต่เอารถเป็นคนขับเหรอ
แต่ว่าออฟโรดขับแค่นั้นเอง
นั่นไงว่าแล้ว <laughs> เพียงแต่ว่าออฟโรดขับ
แต่มหาวิทยาลัยมา
เกินมาทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อจะว่าไปกับออฟโรดนั่นแหละง่ายๆเลย
พี่รู้ได้ไงว่าสีทองครับเนี่ย
อะไรอ่ะออฟโรดจะไม่ทนแล้วนะพี่อู๋
ขยันแหวกมากขยันแหวกมาก
เออ
เห็นพุ่งผมหมดเลย
ออฟโรดจะไม่ทนนะ
เออ แรงมากอยากให้ผมเปิดบ้าง
เออ
แล้วทำไมแต่งตัวมามิดชิดอย่างเงี้ยโอ้เสียลูก ไม่เป็นไรครับคือช่วงนี้อากาศหนาวไงช่วงนี้อากาศหนาวเลย
<laughs> พี่ไม่ให้แต่งอะ
ต้องติดหน่อยเดี๋ยวโป
ใช่
เดี๋ยวน้องโปขอติดนิดนึงโอเค
พี่อู๋อะทำได้แต่พอออฟโรดจะทำอะพี่อู๋ไม่ให้ออฟโรดทำ
ว่าเขาเป็นคนหลับง่ายมาก
ใช่แบบหนึ่งสองสามหลับเลยเหมือนปิดสวิตช์แล้วพอเปิดก็คือเต็มร้อยเหมือนเดิม
พี่ผมเคยนั่งนั่งอยู่ใช่ป่ะแบบสมมตินั่งรอกำลังจะถ่ายเข้าซีนนั่งนั่งอยู่ผมได้ยินเสียงโครมคือเหมือนแบบนั่งอยู่บนเก้าอี้หมักกลมๆอ่ะเก้าอี้พลาสติกอ่ะแล้วเขาก็หลับแบบร่วงอ่ะร่วงเลยอ่ะ
รู้
ง่ายมากว่าเขาเป็นคนหลับ
หลับอันนี้อันนี้หลับง่ายแบบง่ายง่ายเกิน
แล้ว
จากต้นตอก่อน
นี่คือต้นตออะไร
ต้นตอ
ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
แม่น้ำปิง
ต้นตอเกิดเหนือ
มันไหลเพราะว่าหัวมันร้อนไง
เออ
ร้อนแล้ว
แล้วต้าอู่เขาเป็นคนแบบ เหงื่อออกเร็วเนาะ แต่เข้าใจ เพราะว่ามิกเป็นแบบเขาเลยอะเหงื่อออกเร็วมาก แล้วแบบ แตกต่างที่ว่าออฟเออต้าอู่อะยิ่งเหงื่อออกยิ่งยิ่งหล่อ สังเกตที่ทุกคนเวลาเขาแบบ เออขึ้น stage หรือว่าเต้นหรือทำกิจกรรมอะไรแล้วพอยิ่งเหงื่อออกยิ่งหล่ออะ คนไรอะ ยับขยับเข้ามาสิ สักกะสักอันนี้อันนี้อันนี้แรงเกินนี่อ่ะอันนี้แรงไป แต่แรงได้อีก โอ้ ผมมา สิ นิ้วสายตาขิงมากอ่ะ เป็นหน้าที่ได้เสมอ
คุณไปเล่นต้าอูหน่อยต้าอูก็เลยไปแล้ว
เรื่องไหนจริงไม่จริงไม่รู้แต่ที่จริงแน่คือพี่อู๋แกหลับจริง
กับมันหน่อย คุยกับมันหน่อยเมื่อกี้คอไม่โค้งเลย
เออต่อเนื่องจากคลิปคือเชื่อมโยงจากคลิปก่อนหน้านั้นได้เลยอะว่าหลับง่าย
อะไรมาให้
<laughs> ง่วงอีก
เรื่องจริงเรื่องนี้คือผมรักจริงไม่ได้เอาเล่นใช่ หนัก
<laughs> บูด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  เอ๊ะ เอ๊ะ โหถ่ายจากมุมไกลๆยังดูดีเลยฮะ ได้แต่หากับการใช้เงินของพี่อู๋แต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่คำนวณอยู่ในใจเด็กการเงิน
ได้หกเกมเสื้อราคาแปดร้อย
คุณมีตังค์เหลือคุณมีตังค์เหลือเท่าไหร่
แปดร้อยหกสิบบาทพี่ว่าเนี่ย
มันแพงเกินไป
แล้วออฟโรดคือจริงจังกับการใช้เงินด้วยไง
นะครับ ไหนผมขอขอดูหน่อยขอดูเด็กดื้อหน่อยได้ไหมครับ
อี ขอดูเด็กดื้อ อ่าอันนี้เด็กผมว่าสั้น ว่า แล้วดูหน้าตาอูดิไม่คิดว่าน้องจะ ไม่คิดว่าน้องจะแบบแรงกลับมาขนาดนี้ นี่
ไหนทำไมผมต้องทะเลาะกับเขามันเสียสุขภาพจิตแค่ทุกวันนี้เรามีงานที่หนักก็เหนื่อยพอแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะมองข้าม
ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ
ไปแต่เราจะมองข้ามแบบสิ่งเล็กๆไปแต่ความใส่ใจ เลยอ่ะทำพูดจะจะไปทะเลาะกับเขาทำไมเสียสุขภาพจิต ทั้งที่เราทั้งที่เราจะงอนได้เราก็ปล่อยผ่านไปเราก็ทำงานมาหนักมากแล้ว
คือคืออย่างนี้ผมจะบอกว่าผมแต่ผมเข้าใจเขา
เจ็บว่ะ ทำไมพี่เจ็บวะชม
ไม่ชมไม่ชมแต่ว่าผมเข้าใจเขาในเขาทำให้ผมเข้าใจ
พี่เข้าใจปะ
เข้าใจ
พี่เข้าใจปะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
เป็นตัวอะไร
ทำไม
เมื่อศิลปินเจอแฟนคลับที่ศีลเสมอกัน
หมอดูบอกว่าจะได้แฟนใส่เสื้อสีขาวหมวกสีดำ เฮ้ย
เมื่อศิลปินเจอแฟน
อะไรกันครับเนี่ย
เสมอกัน
อ่าเกิดขึ้นสักทีเทศกาลที่รอคอยอะไรอ่ะ หึ มีคนลอยด้วยยัง อ๋อลอยกระทงเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่าถ้าไม่ไปงอนนะ
อืม สรุปก็ไปด้วยกัน แฟนยังไงก็แฟนอ่ะอยู่ด้วยกันทุกเทศกาล โอ้ เกษตรเกษตร
น่ากินมากเลยเนาะ
เกือบไปแล้วไงพี่อู๋เสียงน้องหน่อยปุ๊บพี่รีบชมเลย
ขอบคุณที่ชมนะครับ
我说我不是你的
เขาปล่อยแผ่นเขาปล่อยเบอร์ไปแล้วเขาปล่อยแผ่นเขาปล่อยเบอร์ไปแล้ว
อ่าเราเล่นเราเล่นหนูเอง
หนูเองหนูเอง
ไม่แพ้
หนูก็ดูดีไม่แพ้
เราเล่นหนูเอง หนูก็ดูดีไม่แพ้
เราอะน่ากิน
เกือบแล้วพี่อู๋เกือบวนกลับมาไม่ทัน เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้คืออะไร เอ้า แล้วช็อตหน้าคือเมื่อกี้อ่ะ เออ มีคนเอาดอกไม้มาให้ออฟโรด พี่อู๋สตันไปเลย ตลกอ่ะเออ เนอะนี่โคเรียโอ้ยน่า อาการเป็นไงนะจุง อูขิงเหรอ ขิงเหรอ เขาขิงคุณจุงอ่ะ เออ อะไรเนี่ยเอาโรดไอนี่ละเกิรินหาดใหญ่ โอ้ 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 โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ อ๋อ ไม่ต้องพูด โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้อ่ะคุณพี่ โอ้โห อันนี้ใช้อำนาจการงานในทางที่ไม่ชอบแล้วคุณต้าอู่เนี่ย ดึงน้องมากอดแรงขนาดนี้ในระหว่างถ่ายทำเนี่ย นี่เอางานมาบังหน้าใช่ไหม สิงใดสิงแล้ว <laughs> ก็ล็อกมงเขยต้าไว้ให้พี่เขาแล้วนี่ กล้ารั่งเราจะไปโอ้ อันนี้คืออารมณ์แบบเหมือนต้าอู่มาเยี่ยมบ้านออฟโรดเนี่ย สองคน โนรา ไอ้ไข่ ว่าเจดี หาดใหญ่ปีนี้มันดีมากๆนะเธอลูกชายคนโปรดยังไงนะคะพี่อย่างนี้อะค่ะ แม่กับลูกเขยได้เจอกันแล้วสินะโอ้ โอ้ น้องกินได้พี่ก็ดีใจโอ้ ดีอ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ Come on baby เอ๊ะอี ถึงแม้จะเป็นแบบในซีนและสักซีนแต่ว่า ก็ดี
นี้นะครับให้เราในพื้นที่ตรงนี้
แม่เธออะถึงว่าไม่ออฟโรดมา งานหรือเปล่าเมื่อวานลูกเขยดูเรียบร้อยเป็นพิเศษ
รวมถึงพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอหาดใหญ่ครับคุณชูบ๊อบครับ นี่คือเดือน นี้นะครับ
แม่เธออะอยู่ด้านหลัง เออ
ไม่ได้หึงครับ แต่อะไรที่มันเป็นของกู
โอ้
กูไม่ชอบให้ใครมายุ่ง
โอ้ ชอบอ่ะชอบแผ่นเสียงมาก โอ้โหอย่างเท่เลยลุคนี้อ่ะโอ้โห
ไม่ได้หึงครับ
ไม่ได้ขี้อวดแค่คนน้องนะ พอตอหอฮีก็ไม่เบา อืม คุยกันอยู่สองคนงุ้งงิ้งอ่ะ เออเออ คือแบบตัวติดกันมากต้องมีอะไรได้จับได้บายอ่ะ <laughs> ได้สัมผัสได้ทัช เอ๊ะ ให้สดแค่ฉันส่วน อู้ อะไรกันไม่ตื่น โหดมากอันนี้คือเขาแบบเลียวแบบ โอ้โห เหมือนอันนั้นอะทุกคนทุกคนรู้จัก
ใส่กันใส่อะแค่นี้
ทุกคนรู้จักรายการเอ่อทุกคนรู้จัก อันอ่าไดชุนของญี่ปุ่นปะที่มันเป็นรายการของ Netflix อะ The Boyfriend อะที่เป็นรายการหาคู่ของญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเออ เขาก็สองคนเนี้ยเขาก็แบบมาคบกันจริงๆอะแล้วเขามาทำช่อง YouTube อะโอ้ยให้อารมณ์แบบนั้นเลยอะ
มีน้ำใจอยู่แล้ว
ดูดิโอ้ โหแรงไป
คือ texture มันดีอ่ะ
แต่คลิปตอนแต่ตอนเปิดคลิปนี้ก็คือตึง อันนี้รับบทพี่เลื้อยพี่ซุก พี่สน โอ้ อ๋ออ๋อ เอ๊ะทำไมเงียบไปเลย
ก็โดยรวมนะครับ ถ้าสำหรับใครอยากมาปั่นจักรยานแล้วก็ชื่นชมนะฮะน้องสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ปีกตีกัน
<laughs> น้องสัตว์นี่ในคลิปเนี้ยโอ้โหคลิปเปิดโอ้โห คุณพระมันไม่มัน มันเกินไปอ่ะเออให้เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ อากาศร้อนหรืออากาศหนาวออฟโรดตอบร้อนต้าอูตอบหนาวและอะไรคือลึกซึ้งตอบผมคนเดียวอะไรที่รู้กันอยู่สองคนคืออะไรหาดใหญ่แรงมากของเขาแรงจริง
เขาอ่อนให้แฟนเขา
เออ
อันนี้อันนี้อ่อนให้หรือว่าไม่รู้จริง
อะไรนะ
อันนี้อ่อนให้หรือว่าผิดจริงเนี่ย
ผมรู้ผมนึกว่าคุณจะลึกซึ้งแล้วตอบผมคนเดียวไง มันมีแค่ผมกับกับพี่ที่รู้
เออ ไปไม่ถูกตั้งแต่สีดำแล้ว
ว่าอะไรมันร้อน
เออร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
ความรักมันรุ่มร้อน โอ้น่ารัก นี่นะ เนอะเนอะ อาปาเจียปะจ้า น้องออฟโรดอยากแต่งอยากแต่งแล้วเหรอลูก <laughs> กับรักครั้งนี้ ที่จริง พอ พอหอมยายน้องพี่เต ยังเขินอสู หอมไปเลยหอมจริงหอมจังคาด <laughs> โอ้ดูดิ สั่งคันแล้วแต่หอมแก้มฉ่ำ เกินบทละเกินบทละ
จีบพี่ออฟโรดได้ไหมครับ ไม่ได้ครับชัดเจนมาก
ต้าอูสอนทุกคนแพรวพราวลองสอนยายน้องแพรวพราวไม่ได้หรอก
นี่
เขาจะมาสอนให้ออฟโรดแพรวพราวทำไม ก็คือพี่ออฟโรดหล่อจะให้เป็นสอนจีบพี่ออฟโรด
พี่อู๋ให้จีบไหมอะ
ไม่เจ็บไม่ นู อ้าวไลฟ์นี้ทะลึ่ง
ลงทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เสื้อเขาบอกเสื้อให้ถอดออก ให้ปก
มีปัญหากับคอเสื้อหันอย่างไว
ยังใส่ขึ้นเหมือนขาออฟโรด
ใส่ขึ้นเหมือนอะไรเนี่ยมันขาวออฟโรดลองกางเกง อืมโหด
ปกติก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
เล่นด้วยได้ไหม
วันนี้หนูมาไว้ไปได้
แรงมากตอบเร็วมาก นี่
จีบพี่ออฟโรด
แรง แรงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ผมว่าป่าน้องติเขาไม่ได้กลัวเมียนะครับจริงๆเมียนะที่กลัวเขาว่าทุกคนเลิกล้อเถอะพี่เขาไม่ได้กลัวเมียจริงๆ <laughs> กรีดพี่มาอุ้มจิ๋วตัวลอยเลย โหโคตรแข็งแรงอ่ะ เออ อันนี้มันโดนลักพาตัวปะเนี่ย
เพราะว่าปีนี้เราก็แบบมาเปิดวงเขียวแบบ
เอ๊ะเปิดวงเขียวอุ๊ยเราเห็นนะพอตอ พอตอทำอะไรกับเอลนออรออะ
ขึ้นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งใช่ก็สำหรับวันนี้นะครับ
<laughs> ไม่แปลกใจ not surprise เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติที่เขาทำแบบนี้ แฟนออฟโรดหล่อมาก เออ <laughs> เหงื่อแตกเลยอ่ะ ไม่ปฏิเสธหนึ่งที่ว่าหล่อหล่อจริง ไม่ปฏิเสธสองก็คือเป็นแฟนออฟโรด ปัญหาครอบครัวมาก เออแต่ก็ไปช่วยไง <laughs>
นักแสดงให้เลือกชอบอะไรครับ คุณชอบอะไร คุณตอบมาดีๆอ่ะคิดไว้ในใจก่อนเออ
อุ๊ย
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่มีในช้อยนะครับ
เป็นคำตอบอยู่แล้ว
ชอบชอบนักร้องกับนักแสดง ครับผม นักแสดง ยังไงดี
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบนักแสดงให้เลือก
ออฟโรดแบบความน่ารักของตัวเองไหวได้ยังไงงงอ่ะ โอ้โห เวลาทำผมหน้าม้าลงอ่ะคือแบบหน้าเด็กมากเลย นี่ตาแบบ โอ้ น่ารักอะไรขนาดนี้คุณ
เช็ดปากเลยนะพี่ เช็ดให้หน่อยดิ
<laughs>
ใช้มือเหรอตี
ที่ แรงมาก คิดว่าคลิปมันมีก่อนหน้านี้นะมันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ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 ยิ้มกลุ่มกลิ่มยิ้มกลุ่มกลิ่ม ต้องมีอะไรแน่ๆนับดาว ความสัมพันธ์ของพวกเธอมันดีมากมากเลยรู้ไหมเราเข้าใจที่พี่อูบอกว่าพวกผมรักกันจริงๆนะ ใช่เราเชื่ออย่างนั้น โอเคครับทุกคนอ้อยพอได้กลับมาส่องแล้วก็คือแบบ ดีใจหอมปากหอมคอเหมือนได้แบบว่า มาดูความ มาอัปเดต อ่าความค่อยว่าไงอะของทั้งสองคนความก้าวหน้าของทั้งสองคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบที่มาชมไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ได้มา ชมไปพร้อมกับมิกนะครับใครมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มิก Channel ให้หน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย